ยินนะคะพี่อุทร
ถ้าเราจะถูกกำหนด
มันขึ้นเป็นชื่อคนอื่นบอกชื่อผมไม่ขึ้นเลย
ได้
นะคะ
ว่า
พี่ทองอินเข้ามาแล้ว ที่นางรองมากันหรือยังคะ ขอเสียงชาวนางรองหน่อย เปิดไมค์ทักทายกันหน่อยค่ะ ที่ภูเขียวมาหรือยังคะ
เดี๋ยว
พี่โก้อยู่ไหนคะนี่
เดี๋ยว
พี่โก้อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ชัยภูมิครับ
อ๋อ อยู่ภูเขียวนะคะ พี่โก้ตามเพื่อนๆให้หน่อยสิพี่ไพโรจน์
โอเค
ค่ะ ตามให้หน่อยเนาะ เพื่อนๆรออยู่
มีก็ไม่เป็นข้อมูล ผมจะบอกว่าเปิดห้องเราเปิดก็ได้ โอเคครับ
พี่วาลินมาหรือยังคะ
ลงได้เลยครับ
ปะโคนชัยมากันหรือยังเอ่ยพี่มานพ